งานพวกเนี้ย หนูไม่ทำหรอกค่ะ มันไม่เหมาะกับหนู มันเป็นงานของคนรับใช้ แต่หนูว่า มันเหมาะกับคุณแม่มากกว่า
นี่เธอ แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอลูก มาทานข้าวกัน
สวัสดีตอนเช้าครับแม่ โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย อืมกุ้งทอดกระเทียม ของโปรดผมเลยนะเนี่ย <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวผมตักให้นะ ลองชิมดูว่าอร่อยไหม
ค่ะ
นี่เลย
อืมขอบคุณค่ะ อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> อย่างนี้แม่ก็สบายใจได้แล้วนะครับ
อืมทำไมเหรอคะ
อ๋อ คือแม่ผมเนี่ยเขากลัวว่าเอ๋จะกินไม่ได้ เขานึกว่าเอ๋จะกินพวกอาหารฝรั่งแนวแบบขนมปังแฮม ไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
โถคุณแม่คะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ หนูอ่ะกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ
งั้นลองผัดเผ็ดกบฝีมือแม่หน่อยไหมลูก อร่อยนะ
ผัดกบ ค่ะ
เป็นไง ไหวไหม
ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เอว่าสงสัยเอต้องเติมข้าวอีกแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าอาหารอร่อยมากเลยค่ะ คุณแม่จะรังเกียจไหมคะ ถ้าเอจะขอเรียนทำอาหารกับคุณแม่ค่ะ
ได้สิ ยินดีเลยลูก
งั้นเราเริ่มวันนี้เลยไหมคะ
อืม ได้เลย
<laughs> ผมดีใจนะเนี่ย ที่แม่กับเมียผมเนี่ยเข้ากันได้ดี ไม่ทะเลาะกันเหมือนในพวกนิยายอย่างเงี้ย
แหม นบก็พูดเหมือนไม่รู้จักเอ๋ นี่แม่นบนะคะ เอ๋จะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ แล้วนี่ถ้าเอ๋กินอาหารอร่อยๆแบบนี้ทุกวัน แล้วเอ๋อ้วนขึ้นเนี่ย ใครจะรับผิดชอบคะ คุณแม่หรือว่านบคะ
กินกินกินโห
ค่ะ
นี่เอาให้อ้วนเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
เอาให้อ้วนเลยนี่
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ผมอาจจะกลับบ้านช้านิดนึงนะคะ ผมมีประชุมที่บริษัทลูกค้าน่ะ คุณไม่ต้องรอผมกินข้าวนะ
กลับบ้านช้าเพราะทำงานแน่นะคะ ไม่ใช่ว่าไปหากิ๊กที่ไหนนะ
มีเมียน่ารักแบบนี้เนี่ย ใครจะกล้าซอกแซกล่ะคะ แม่ครับ ผมไปทำงานก่อนนะครับ
จ้า
ไปนะที่รัก
ค่ะ
ไอ้ยะ
เอ๋เข้าบ้านก่อนนะคะ ข้างนอกอะร้อนจะตาย
อ้าวเอ๋ ลงมาพอดีแม่เตรียมพร้อมแล้วนะเราจะไปทำอาหารกัน
โอ๊ย ตายแล้ว เอ๋ลืมสนิทเลยอะค่ะคุณแม่ พอดีเอ๋นัดเพื่อนไว้ว่าจะไปช้อปปิ้งอะค่ะ เออ คุณแม่เอาอะไรไหมคะ เดี๋ยวเอ๋ซื้อมาฝาก
ตายจริงแม่ซื้อของเตรียมไว้ทำอาหารเยอะแยะเลยเนี่ยแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย
แหม ก็เอาไว้วันอื่นเถอะนะคะแม่ เอาแช่ตู้เย็นไว้ก็คงไม่เป็นไรมั้งคะ อุ๊ย เดี๋ยวเอ๋ต้องไปแล้วนะคะ
อะไรของเขาเนี่ย อ้าวเอ๋กลับมาแล้วเหรอลูก จะรีบร้อนไปไหน ถามอะไรก็ไม่ตอบ อ้าวนบเลิกงานแล้วเหรอลูก
สวัสดีครับแม่
นบกลับมาแล้วเหรอคะ ไหนว่าจะกลับช้าไงคะ
ไม่ดีเหรอคะ ผมกลับมาเร็วเนี่ยฮะ คิดถึงจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
อืม
วันนี้มีอะไรให้ผมกินบ้างหืม
เอ่อ มีขนมตาลแล้วก็ขนมต้มค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวนบนั่งก่อนนะคะ
น่ากินเชียว
อืมนบกลับมาจากข้างนอก ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์หน่อยนะคะ
อืม
ข้างนั้นด้วยค่ะ
อืม อันนี้ฝีมือแม่หรือว่าฝีมือเอกกันเนี่ย
เออ
อ่าเราก็ช่วยกันทำนั่นแหละค่ะ
แม่
แหม ขนมยากๆแบบนี้เอ๋คงทำวันเดียวไม่เป็นหรอกค่ะ
อือหือ ลองกินเลยแล้วกันนะ
อ่ะค่ะ ได้ค่ะ เอาขนมตาลนะคะ ค่ะ ลองชิมนะคะ
ขอบคุณนะคะ กินแล้วนะ
เอาเลยค่ะ
อื้อหือ
อร่อยไหมคะ
รสชาติแบบนี้เนี่ยเหมือนเชฟดังๆมาทำให้กินเลยนะเนี่ย
โอ้ย เอาอีกไหม
แม่ทานแล้ว
ทานเลยลูก
อันนี้ก็อร่อยค่ะ ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะคะ เพื่อนนบอ่ะ เอ๋ทำได้ทุกอย่างค่ะ
โอ้ย เอ๊ะ ช่วยเอาผ้าไปซักให้แม่หน่อย
ไม่อะค่ะ เอ๋จะไปดูหนังกับเพื่อน
งั้นวันนี้ก็คงไม่ได้เรียนทำอาหารอีกแล้วสิ
ไม่อะค่ะ เอ๋ขี้เกียจ เอาไว้วันไหนเอ๋ขยันแล้วเอ๋ค่อยเรียนทำอาหารคุณแม่นะคะ
แล้วของที่ซื้อมาเยอะแยะมันค้างไว้ตั้งนานแล้วนะ
คุณแม่ก็ทยอยเอาออกมาทำสิคะ หรือถ้ามันเน่าก็ทิ้งไปก็แค่นั้น ไม่เห็นจะยากเลย
อ้าวแล้วที่บอกว่าจะเรียนทำอาหารให้นบกินล่ะ
เอ๋ก็แค่พูดเอาใจนบไปอย่างนั้นเองล่ะค่ะ
ทำไมเธอพูดแบบนี้อยู่ต่อหน้านบเธอก็พูดอีกแบบหนึ่งตกลงเธอเป็นคนดีหรือไม่ดีกันแน่
เอ๊ะ คุณแม่นี่ยังไงคะ อยู่ๆก็มาว่าเอ๋ เอ๋ก็เป็นของเอ๋แบบนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นจะมีใครว่าเลย
แต่ตอนนี้เธอเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้แล้วเธอต้องหัดทำงานบ้านบ้างไม่ใช่ให้แม่ผัวทำอยู่คนเดียว
อ้าว แต่ก่อนแม่ก็ทำอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมตอนนี้มาเกี่ยงให้หนูทำล่ะคะ หรือว่าเห็นลูกสะใภ้เป็นคนรับใช้คะ หนูไม่ใช่คนใช้นะคะ งานพวกเนี้ย หนูไม่ทำหรอกค่ะ มันไม่เหมาะกับหนู มันเป็นงานของคนรับใช้ แต่หนูว่ามันเหมาะกับคุณแม่มากกว่า
นี่เธอ
จำไว้ว่าอย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉัน แล้วอีกอย่าง ฉันไม่ชอบให้ใครมาสั่ง แก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่
หยุดนะเอ๋
นบ
คุณทำอะไรลงไปเนี่ย เจ็บไหมแม่
โอ้ย
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ย
คุณกลับมาได้ยังไงอะทำไมไม่ไปทำงาน
โชคดีที่ผมลืมของทำให้ผมมาเห็นท่าแท้ในตัวคุณที่ทำกับแม่ผมแบบเนี้ย
เมียลูกอ่ะเขาไม่ได้ดีอย่างที่เขาสร้างภาพเอาไว้หรอกนะ
อย่ามาว่าหนูนะ สร้างภาพอะไร
สร้างภาพเป็นสะใภ้ที่ดีแต่จริงๆแล้วอ่ะใจร้ายใจดำนอกจากจะอยู่ไม่ติดบ้านแล้วยังจะมาทำร้ายคนแก่อย่างฉันด้วย
อยู่ไม่ติดบ้าน มันหมายความว่าไง
หลังจากลูกออกไปทำงานเมียของลูกก็ออกไปเที่ยวทุกวัน วันนี้ก็เหมือนกัน บางวันมีผู้ชายมาส่งถึงบ้านอีกด้วย
ฉันก็อยากออกไปเที่ยวบ้างอะผิดด้วยเหรอ แล้วผู้ชายที่มาส่งอะก็เพื่อนกันทั้งนั้นน่ะ
ก่อนที่เราจะแต่งงานกัน คุณเคยบอกกับผมว่า คุณจะเป็นแม่ศรีเรือนที่ดี คุณจะดูแลแม่ของผม ทำงานบ้าน แล้วก็เลิกเที่ยว
ฉันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
ถ้าคุณแต่งงานเข้ามาแล้วไม่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนในครอบครัวของผมเนี่ย คุณก็ไม่ใช่แม่ศรีเรือนที่ดี ไม่ใช่เพชรแท้ เป็นได้แค่ก้อนกรวดที่ไร้ราคา เชิญคุณออกจากบ้านผมไปได้เลย
นี่คุณไล่ฉันเหรอ
ใช่ ผมไล่คุณออกจากบ้าน
อีเพราะแกคนเดียวเลยอีแกชอบชวนทำโน่นทำนี่ผัวเลยเลิกกับฉันเลย
เอ๋ไม่เคยโทษตัวเองเลยเหรอลูก ที่เอ๋โกหกคนอื่นและทำตัวเป็นคนดีอย่างเงี้ย และจะโกหกคนอื่นไปนานอีกแค่ไหนความลับมันไม่มีในโลกนะ
พวกแกรังแกฉัน คอยดูนะฉันจะฟ้องให้หมดตัวเลยฉันจะฟ้องให้หมดทุกคนไอ้พวกบ้า บ้าทุกคนเลย
เดี๋ยว คุณบอกว่าคุณจะฟ้องเหรอ คุณลืมไปแล้วนะว่าบ้านหลังเนี้ย เป็นบ้านของแม่ผม และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะ แล้วคุณมาทำร้ายร่างกายแม่ผมแบบนี้เนี่ย ผมต่างหากที่จะต้องแจ้งตำรวจจับคุณ คุณจะออกไปดีๆหรือว่าจะให้ผมโทรแจ้งตำรวจเอาตัวคุณออกไป ฮะ
เออไปก็ได้
เฮ้ย
ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
นี่ผมไปคว้าผู้หญิงแบบนี้มาทำเมียได้ไงแม่
โชคดีแล้วลูกที่เขาเผยธาตุแท้ออกมาก่อนบุญรักษาแท้ๆ
แม่ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรลูก
รักแม่นะ